สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ ด้วยครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ผมเลาะแถวเปิ้นกระปุกยางพาราได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ผมที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยครับ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ผมเลาะแถวเปิ้นกระปุกยางพาราเสร็จเรียบร้อยแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ เหลือสี่ถึงห้าต้นนะครับ ผม เราจะเอาขึ้นมาปลูกอีกนะครับ วันนี้นะครับ ผมรอให้แดดอ่อนซะก่อนนะครับ FC บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม FC น่ารักเหมือนเดิมนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม นี่ก็คือสวนกล้วยนะครับผม FC นี่นะครับ กล้วยยังไม่ตื่นนะครับ กล้วยยามแลงนะครับ FC กล้วยก็ยังไม่ตื่นนะครับ สวัสดีพ่อๆ แม่ด้วยครับผม สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไลฟ์สดก็ขอโทษขออภัย FC เด้อครับผม ขอโทษ FC นะครับผม ช่วยเข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ ให้มาให้กำลังใจช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ พ่อๆ แม่ๆ นะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม นะครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยครับ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม บรรยากาศนะครับผม สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ ด้วยครับ สวัสดี FC นะทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับผม นี่นะครับผม ก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยครับ สวัสดีพ่อๆ แม่ด้วยครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ นะครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม บรรยากาศอยู่สวนนะครับ ส่วนใหญ่กันสงสัยนอนแล้วยังเลยนะครับ FC นอนแล้วยังเรียบร้อยเลยนะครับผม เดี๋ยวเหลือสี่ต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปปลูกนะครับ รอให้แดดออกก่อนนะครับผม โอ้ รถบักลิงบีเอ๋ย แล้วก็รถบักลิง รถใส่กบคนยังห้อง เฮ้ย ตาท่อม นี่นะครับ บรรยากาศกันนะครับผม มาจบคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ